โอ้ยตกใจเบิด โอ้ มาเป็นฝูงเลยฝุ่น เบิดเลย ป่าอ้อย
ป้าอ้อยแพ้นะจิ๋ว
ป่าอ้อยยายหนู
อะ
เอาบ่มีไผมาจุดไอ้นี่บ่ จุดไอ้
ห้าห้าโมงขึ้นไปครับ อากาศเริ่มเย็นแล้วครับ
ห้าโมงเย็นใช่ไหมคะ จะมีการผลักดัน
ครับ
ช้างขึ้นไปนะคะ เขาอ่างฤาไนนะคะ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างฤาไนนะคะ เพื่อที่จะ ลดความ ผลกระทบกับเกษตรกรรมเกษตรกรกับพื้นที่ใช่ไหมคะผู้ใหญ่
ใช่ครับใช่
ค่ะ ได้รับความเสียหายค่อนข้างเยอะแล้วก็บ่อยครั้งใช่ไหมคะ จากเหตุการณ์ที่ ช้างป่าเนี่ย ได้ลงพื้นที่หมู่บ้านเนาะให้ให้ทำให้เกษตรกร เอ่อเฝ้าระวังยังไงก็มันก็ไม่ทันใช่ไหมคะ
ครับผม เพราะว่า
มา
บางครั้ง เขาจะมาช่วงประมาณตีสองเขาจะออกเดินทางหากินไปตาม ตามบ้านตามบ้านคนหรือตามสวนเป็นสวนมะม่วง
ตรงไหนมีมีผลไม้มีพื้นที่หากิน
กับ สวนมัน ครับผม
เขาก็จะลงไปพื้นที่นั้นๆเนาะ ตรงเนี้ย ผู้ใหญ่ได้ตั้งมาตรการแล้วก็ป้องกันยังไงบ้างคะในในชุมชนของเราที่มีช้าง
ก็มี อาสาสมัครครับที่ที่ช่วยกันผลักดันครับ
ค่ะ
แก้ไขในเบื้องต้นคือถ้าเข้าหมู่บ้านเราก็จะทำการ ขับขับผลักผลักดันออกครับไม่ให้เข้าในหมู่บ้าน
ค่ะแจ้งแจ้งเจ้าหน้าที่เนาะ
ครับ
แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาดูแลแล้วก็ เอ่อ เพื่อที่ประชาชนจะได้ อยู่อย่างไม่หวาดระแวงเนาะว่าช้างจะลงมาเมื่อไหร่แล้วลงมาทีหนึ่งไม่ใช่น้อยๆนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะนี่คือท่านผู้ใหญ่ผู้ใหญ่อะไรคะ
ผู้ใหญ่สมบัติเทียนเงินครับ
ค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบสี่บ้านโนนสมบูรณ์ตำบลวังท่าช้างอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีครับ
ค่ะ ทราบว่าฝูงช้างเนี่ยได้ข้ามมาจากฝั่งตรงข้ามจากเขาอ่างฤาไนจังหวัด ฉะเชิงเทราใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ช้างมากี่ตัวคะช่วงนี้มาบ่อยไหมคะ
ก็มาวนเวียนอยู่นี่ประมาณ สองสองเดือนแล้ว
สองเดือนแล้วเหรอคะมามาทีนึงเนี่ยมาเยอะไหมคะ
ก็
มาประมาณกี่ตัวคะแต่ละครั้ง
บางครั้งก็ลงมาเป็นเป็นฝูงครับ
ค่ะ
เป็นสามสิบสี่สิบตัวอะไรประมาณนี้ครับ
โอ้สามสิบสี่สิบตัวนะคะ ตรงนี้
แต่
ค่ะค่ะ
ตอนนี้ที่ที่ช้างหากินอยู่ในบริเวณพื้นที่ที่ประจำอยู่มีอยู่ ประมาณสิบกว่าตัวครับเพราะว่า
ค่ะ
จะมีช้างแม่ลูก กับช้างตัวเดียวตัวใหญ่ตัวเดียวเดินเดินทุกคืน
อ๋อ ที่เขาเรียกว่าจ่าฝูงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อ แล้วเมื่อคืนนี้ก็ล่าสุด กี่ตัวคะ
ตอนนี้ที่เจ้าหน้าที่รายงานมาว่าประมาณสี่สิบบวกครับ
สี่สิบบวกนะคะก็ประมาณสี่สิบกว่าตัวนะคะ
ครับผม